สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชม YAMAHA นะฮะ Tenere 700 ครับรถคันนี้ครับจดทะเบียนปี 2024 เลขไมล์ 4,000 กิโลเมตรแท้ครับเป็นรถใช้มือเดียวสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงครับมาพร้อมกับของแต่งด้วยนะฮะจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมนะครับอ่ะมาชมกันเลยครับ มาดูหน้าจอเรือนไมล์ก่อนครับคันนี้ครับนี่เลขไมล์วิ่งมา 4,136 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับหน้าจอเรือนไมล์นะฮะสวยใส ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับฟังก์ชันการใช้งานนะครับสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงนะฮะ มาครับคันนี้ <coughs> กุญแจนะครับให้มาครบเลยครับ3ดอกนะฮะหัวโช้คสวยไม่มีรอยขันรอย service เลยนะครับแผงคอบนเดิมครับไม่มีรอยเช่นเดียวกันครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆไม่มีเลือนลางครับปลอกแฮนด์เดิมตู้ไปแฮนด์เดิมครับการ์ดแฮนด์เดิมมือคลัตช์มือเบรกเดิมนะฮะไม่คดไม่งอนะครับกระปุกน้ำมันเบรกสวยใสครับสีไม่มีหลุดร่อนแน่นอนประกับคันเร่งครับตัวอักษรต่างๆไม่มีเลือนลางนะฮะนี่ครับชุดครอบถังเดิมครับเป็นสีเดิมฝาถังสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะเบาะนั่งเป็นหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูครับคันนี้มี rack ด้านท้ายครับจาก SRC เป็นของแต่งเพิ่มเติมมาให้ด้วยครับด้านหน้ามาเลยครับ ชิวหน้าเดิมสวยใสเหมือนใหม่นะครับกาดไฟหน้าเดิมสวยครับนี่ฮะสวยใสเหมือนใหม่ครับไฟหน้าเป็นแบบ Full LED นะครับเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับแยกซ้ายขวาโอ้โหมาครับอันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างครับจาก SRC ด้วยเช่นเดียวกันครับเป็นของแต่งนะฮะ มาครับกระบอกโช้คด้านข้างนะครับด้านหน้านะครับบอกว่าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างเลยบังโคลนหน้าเดิมครับสีเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับ นี่คือ 4,000 กิโลเมตรแท้นะครับล้อมิเนียมครับสีทองเดิมติดรถจากศูนย์ที่รวดสวยครับแทบไม่มีคราบสนิมเลยนะฮะมาดูที่จานเบรกหน่อย นี่ครับ 4,000 กิโลครับเป็นแค่รอยแบบนี้จริงๆครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ครับคาลิปเปอร์เดิมครับจาก Brembo นะครับไฟทับทิมอยู่ครบนะฮะ มาครับ <coughs> กาบหม้อน้ำนะครับเดิมสวยครับ นะฮะแล้วก็นี่ครับชุดอกล่างนะครับให้ดูเลยครับคอท่อไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างนะฮะ fairing ด้านข้างฝั่งขวาครับโลโก้อยู่ครบสติ๊กเกอร์เต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนหรือว่าแตกร้าวนะฮะ ฝาวาล์วเดิมสวยไม่เคยเปิดครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแน่นอนครับให้ดูหรือไม่ดูนี่ กันรอยด้านข้างก็มีมาให้ด้วยคันนี้ครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับนี่ฮะเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยครับพักเท้าเดิมคันเบรกหลังเดิมครับไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะฮะจาก SC Project ครับเป็นของแท้เบิกศูนย์ครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อคันนี้กันฮะ นะครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็วนะครับอัตราเร่งดี รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับจะบอกว่าโอ้โหบิดติดมือมากๆนะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับมาดูครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยนะครับเห็นไหมฮะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS 4,000 กิโลเมตรแท้ครับขอบล้อด้านหลังนะครับเป็นอลูมิเนียมเดิมทองเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งซี่ลวดสวยครับด้านหลังไม่มีคราบสนิมเลยนะฮะยางหลังครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับ 4,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนนะฮะ ไฟท้ายเดิมครับบังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแม้กระทั่งล้มแปะเลยนะ อ่ะมาฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานเช่นเดียวกันพักเท้าเดิมสวยครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับอันนี้เป็นระบบเกียร์แบบ quick shifter นะครับสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยฮะ แข้งเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับสีเดิมครับน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวครับ crash bar ด้านข้างฝั่งซ้ายสวยนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับต้องบอกว่าสวยใสเหมือนใหม่ตามสภาพเลขไมล์ 4,000 กิโลเมตรแท้ครับ fairing ด้านซ้ายโลโก้ YAMAHA อยู่ครบสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดนะครับ crash bar ฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์เช่นเดียวกันครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยสัมผัสด้านขวาครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละครับคันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นครับ ดาวเริ่มต้นเพียง 73,000 บาท ทุกอย่างฟรีหมดครับว่าได้เป็นค่าจัดไฟแนนซ์ค่าขนส่งนะครับของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบที่คันระรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นด้วยเงินสดลดได้นะถ้าคุณมองหาครับมาครับ Thunderbike นนทบุรีครับคันนี้บอกเลยว่าสวยใสมากๆครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ